ครับนายกรัฐมนตรีก็ห่วงใยไฟป่านะครับซุกที่เกิดเหตุจากการเผาแล้วก็ความร้อนกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับดูแลป้องกันเหตุและแผนเผชิญเหตุเพื่อดับไฟต่อเนื่องครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นห่วงสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นแล้วหลายพื้นที่ในตอนนี้ล่าสุดครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงของฤดูร้อนที่จะมีจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตจุดเสี่ยงที่จะเกิดไฟปะทุไฟได้มากขึ้นนะครับส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงต้นเหตุของฝุ่นละออง PM 2.5 รวมไปถึงการดับไฟป่าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากต้องใช้สรรพกำลังเครื่องมือและก็อุปกรณ์ที่อาจเกินกำลังในการควบคุมไฟนะครับจึงสั่งการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันเฝ้าระวังจุดเสี่ยงและก็จุดที่มีความร้อนที่สูงด้วยครับ
ซึ่งในแต่ละจุดนี้นะครับก็อย่าประมาทครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการติดไฟนะฮะต้องรีบเข้าควบคุมแล้วก็ดับไฟในระยะเริ่มแรกให้เร็วที่สุด มีการสั่งการให้วางแผนเผชิญเหตุให้รัดกุมแล้วก็ปฏิบัติได้ครับ โดยมอบหมายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นกลไกหลักนะครับในการบูรณาการความร่วมมือในทุกระดับ ทั้งระดับจังหวัดอำเภอแล้วก็ระดับท้องถิ่นครับ รวมทั้งขอความร่วมมือจากกองทัพ เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็รับมือสถานการณ์ไฟป่า เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทั้งสิ่งแวดล้อมชีวิต และก็ทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วยครับ